พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการพระเครื่องเมืองสยามนะครับช่วงนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกับลูกศิษย์ที่มีความใกล้ชิดที่คอยดูแลนะครับหลวงพ่อหลายวัดคันลัดนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยในความศรัทธานะครับที่เขามีต่อหลวงพ่อหลายกันครับขอเชิญพบกับคุณหมูวัดคันลัดครับสวัสดีครับพี่หมูครับ ครับพี่หมูครับพี่หมูเอ่อเข้ามาดูแลหลวงพ่อได้ไงครับ
อ๋อ ก็สมัยเด็กๆนี่เห็นท่านแล้วน่าเลื่อมใสก็เลย สืบหาดูว่าท่านจะออกวัตถุมงคลเมื่อไหร่
ครับ อื
แล้วพอปีห้าสี่พอมาทราบว่าท่านออกวัตถุมงคลผมก็เข้ามากราบไหว้แล้วก็อยู่จนปัจจุบันเนี่ยครับ
ม ครับผมอ๋อคือแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคือรู้จักหลวงพ่อมานานแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับพอท่านออกวัตถุมงคลก็คือบูชามา
ครับ
รุ่นแรกถูกไหมฮะคือรุ่นไหนฮะ
รุ่นแรกครับผม รุ่นแรกคือ
นะฮะอ๋อรุ่นหัวใจนะครับนี่นี่
แต่รุ่นหัวใจนี่เป็นรุ่นที่แจกงานศพนะครับ
ครับ แจกงานศพนะครับผมนี่แต่ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ทำเป็นครั้งแรกสร้างเป็นครั้งแรกนะฮะ
ครับ รุ่น ใช่ครับ ใช่ครับ
แจกในงานศพของของคุณแม่ของลูกศิษย์ที่มีความศรัทธาต่อหลวงพ่อนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ จำนวนการแจกเยอะไหมพี่พี่หมูพอจำได้ไหมสมัยนั้น
รู้สึกจะสร้างสี่ สี่ร้อย
ครับผมก็ไม่เยอะนะฮะ
ไม่เยอะครับ
ครับผมนี่ หลังจากนั้นก็คือเข้ามาฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อตั้งแต่ปีห้าสี่
ครับ ห้าสี่ครับผม
ห้าสี่ครับผมคือแล้วแล้วพี่มามารับใช้หลวงพ่อเริ่มต้นยังไงฮะในการรับใช้คือดูแลอะไรบ้างครับตรงส่วนไหนฮะ
ก็เข้ามา มาถึงก็เช้ามาก็มาเช็คกุฏิ
ครับผมอ๋อ
ครับถ้าถ้าไม่ได้ไปทำงานก็
ประมาณกี่โมงพี่
ช่วงเจ็ดโมงกว่า
ครับผม
ก็ก็จะเจ็ดโมงครึ่งนี่ก็จะมาแล้วฮะ แล้วมาช่วงหลังนี้มีงานก็จะไม่ค่อยได้เข้ามาจะมาก็เสร็จงานถึงจะเข้ามาครับ
อ๋อ ครับผม อืมคือถ้าวันไหนมีงานพี่หมูก็ไปทำงานปกติแต่ถ้าวันไหนวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือไม่มีงานก็เข้ามาละเจ็ดโมงมาทำความสะอาดกุฏิ
ครับ ใช่ครับเจ็ด ครับ
ครับผมแล้วเราดูแลท่านเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกบ้างฮะ
ก็หา ดูแลเกี่ยวกับพวกพวกน้ำ
ครับผม
ที่เตรียมเข้าตู้เอาไว้เนี่ยฮะ ครับ
อืมฮะแล้วเวลาท่านมีกิจนิมนต์ก็ไปกับท่านด้วยไหมฮะ
ส่วนมากจะผมจะไปตอนที่ไปนั่งปก
อ๋อครับผม
ครับแต่ถ้าไปฉันนี่จะมีลูกศิษย์คนขับรถให้ครับ
อืม ครับผมแล้วตอนเป็นช่วยเล่าถึงตอนเป็นนั่งปกหน่อยพี่เวลาหลวงพ่อนั่งปกท่านนั่งไงฮะ
ผมจะนั่งนิ่งสมาธิ
ครับผมไม่ขยับเลยเนี่ยนะนานไหมฮะท่านนั่งนานไหมส่วนใหญ่เนี่ยประมาณสักกี่นาทีท่านนั่ง
ไม่ขยับเลยฮะนิ่ง ประมาณสัก สี่สิบห้านาทีประมาณแต่แต่เขาจะมีเป็นรอบฮะสี่รอบ
ก็ชั่วโมงหนึ่งตีไปชั่วโมงหนึ่ง ครับผมอ๋อ
ครับแล้วแต่จะ นั่งปกจะนั่งสี่รอบ
อืม
ครับ
ครับผมตลอดเวลาที่ดูแลหลวงพ่อมาเนี่ยตั้งแต่ปีห้าสี่จนถึงปีห้าเจ็ดเนี่ยนะก็ประมาณสักห้าสี่ห้าห้าประมาณสักสี่ปีเป็นไงบ้างครับคือได้สัมผัสหลวงพ่อใกล้ชิดรู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็ น่าเลื่อมใสมากครับเพราะว่าพระเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
มัน
คือหาที่แบบว่าปฏิบัติเป๊ะๆเหมือนหลวงพ่อเนี่ยยากครับผมอืม
<laughs> ครับหาพระอย่างนี้ได้ยากครับครับก็เลย
ครับ
มาคุกคีอยู่ทุกวันนี้ก็ เห็นอาจารย์ปฏิบัติแล้วก็
ครับ อืม
ดีมากครับก็เลยฝากตัวอยู่ทุกวันจนทุกวันเนี่ยครับ
ครับผมนะฮะก็ดูแลหลวงพ่อทุกส่วนคือจริงๆแล้วหลวงพ่อท่านเป็นคนง่ายๆนะ
เรียบง่ายครับ
ท่าน ครับผมดูดูดูแลท่านท่านก็ไม่เคยเรียกร้องต้องนู่นต้องนี่ไม่มี
เรียบง่าย ไม่มีเลยครับไม่มีครับ
ครับผมอ๋อท่านก็ เรียบๆง่ายๆสบายๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เวลาญาติโยมมาหาท่านท่านก็รับญาติโยม
ปกติเหมือนทั่วไปครับ
ปกติ ครับผม
ครับถ้ามาถวายสังฆทานนี่ผมก็จะ
อืม
คอยดูเตรียม
ครับ
จัดที่อะไรให้ให้
อ๋อนะวันเกิดใครอยู่ในพื้นที่อยากจะมาถวายสังฆทานวันเกิดทำบุญอะไรก็
ครับ ใช่ครับ
หลวงพ่อท่านก็รับหมด
ครับแล้วก็มาเจิมรถก็
ครับ
มามีมาบ่อยครับเจิมรถ
อ๋อมีมาเจิมรถด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมส่วนใหญ่แล้วท่านท่านท่านเจิมรถเป็นไงบ้างเล่าหน่อยพี่เชื่อว่าอาจจะมีคุณผู้ชมหลายๆคนที่สนใจออกรถใหม่มาเดี๋ยวจะมาเจิมเนี่ยก็คือ
ก็เชิญเลยครับ
ท่านท่านเป็นไงบ้างท่านทำยังไงบ้าง
ก็จะมีท่านอาจารย์ด้วยหมึกทองที่ใต้
ครับผม
ตรงฝ้าของรถนะฮะ
อ๋อครับผมฮะ
แล้วก็จะแปะด้วยแผ่นทอง
อืม ครับท่านก็ทำด้วยตัวท่านเองเลยนะฮะ
แล้ว ครับผมผมผมก็คอยถือบาตรน้ำมนต์คอยเวลาผมน้ำมนต์คอยเดินตามท่าน
ครับ อืมอืม อืมอืมครับผม
คอยหยิบส่ง
ครับ
อะไรให้ท่านนะฮะ
รถมอเตอร์ไซค์ท่านทำไหมฮะ
ทำครับทำครับมีมาเรื่อยครับ
ครับผมอืมทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์
ใช่ครับ
นะครับท่านก็ทำหมด
รถเก๋งมาบ่อยครับมาเก๋ง
อืมนะฮะส่วนใหญ่ก็คือก็คือเป็นความศรัทธานะ
ใช่ครับ
คือเหมือนกับว่ามียันติดติดรถไว้ไปไหนเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย
ใช่ครับ
นะครับส่วนใหญ่แล้วลูกศิษย์ที่มาที่มาเอ่อมามากราบมาศรัทธาหลวงพ่อเนี่ยนะก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะมาในเรื่องของความเมตตามหานิยมของหลวงพ่อถูกไหม
มาบ่อยครับ ครับเพราะว่าอาจารย์ท่านจะเมตตา
ครับ อืม
ไปทางด้านนี้มากกว่าครับ
ครับผม แล้วตั้งแต่พี่หมูมาดูแลหลวงพ่อนี่เป็นไงพี่รู้สึกว่าคือเหมือนกับว่าชีวิตหน้าที่การงานมันมันมันแบบมันมันดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับดีขึ้นงานบูธก็เยอะขึ้นครับ
ครับผม อืมโทษนะครับพี่พี่หมูทำงานอะไรก่อนหน้านี้ทำงานอะไรมา
ก็รับ
ปกติทำธุรกิจเกี่ยวกับ
รับเหมาบูธครับจัดสร้างบูธตามเมืองทองไบเทคอะไรประมาณนี้
อ๋อ อ๋อครับผมครับโอ้ก็เป็นงานที่ต้อง
ครับ
ก็คือต้องดูแลรับผิดชอบเยอะเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ครับผมแล้วเคยมีประสบการณ์ไหมพี่เอาวัตถุมงคลหลวงพ่อไปใช้มีไหม เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องทำงานไหม
ก็ตอนนี้ลูกน้องผมก็แฝงรุ่นส่งน้ำ
รุ่นไหนฮะ ครับผมอ๋ออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นไงพี่
แล้วก็
แขวนลูกสรงน้ำแล้วไงฮะ
ของร่วงอะไรก็จะแคล้วคลาดนะเพราะพอร่วงปุ๊บก็นี่อาจารย์อาจารย์
อ๋อคือบางทีจัดเวทีอะไรพวกนี้นะฮะอ๋อ
ครับผมแล้วแต่
ครับผมอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบไม่คาดคิดก็แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
นะครับอ่าวันนี้ก็คือพี่หมูก็นำวัตถุมงคลนะที่หลวงพ่อ
จัดสร้าง
จัดสร้างขึ้นมา
ส่วนมากชุดนี้เป็นลูกศิษย์สร้างทั้งหมดเลยครับ
ส่วน อันนี้คือจัดอันนี้คือสะสมมาตั้งแต่ก่อนจะมารู้มารู้จักหลวงพ่อแล้วถูกไหมก่อนที่จะมาดูแลหลวงพ่อแล้วถูกไหม
เริ่มแรก เริ่มเลยครับพร้อมกันเลยฮะ
อ๋อครับผมอ่ะขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวดูหน่อยฮะโอ้นี่ นี่เป็นสร้อยที่มีพระเยอะมาก แล้วก็พี่หมูบอกกับผมว่าก่อนนั้นเนี่ยแขวนแบบเนี้ยทุกวัน
ครับครับ
นะครับอ่ะ ขอดูไล่ไล่ไปเลยนะฮะเรื่อยๆองค์นี้ก่อนฮะเนี่ย
คนนี้เป็นรุ่นกฐินครับ
ครับผมอืม
ปีห้าหกครับ
ครับ
เนื้อเงิน
นะฮะเป็นรุ่นกฐิน
ครับ สร้างยี่สิบเอ็ดองค์ครับ
ครับโอ้น้อยมากเลยนะฮะ
ครับผมของอาจารย์จะสร้างน้อยครับ
ครับผม ถัดมานะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่ฮะ
นี่เป็นรุ่นสามครับ
ครับ อืม
หรือเขาเรียกกันสามารถจะเรียกกันเรียกเหรียญหน้าวัวครับ
ครับผม
เนื้อเงิน
อืม
มีเก้าเหรียญครับ
ครับ ด้านหลังเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ
ครับ
คือสังเกตดูเนี่ยทุกเหรียญจะมีรอยจาน
ครับผม
ครับ
เอก
เคย เคยอยู่ตอนที่หลวงพ่อท่านจานไหมพี่เคยเห็นไหม คือเพราะว่าได้ข่าวว่าคือท่านจะเมตตามากไม่ว่าจะสร้างพระเครื่องมากี่องค์ท่านก็จะจานให้หมด
ครับใช่
เป็นไงเวลาท่านจานพี่เคยได้เห็นตอนนั้นไหม
อาจารย์อาจารย์ในห้องครับ
อ๋อในห้องนะครับผม
ครับส่วนมากอาจารย์อาจารย์ประมาณตีสี่ตีห้า
คือในกุฏิ อ๋อครับผม
เวลานั้น
ครับผมซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่คือพี่หมูก็ไม่ได้
ไม่ได้อยู่ครับครับ
ได้อยู่กับท่านแล้วนะฮะตอนนี้เป็นไงฮะ
เหรียญโต๊ะหมู่ครับ
ครับ
รุ่นนี้อัยการสร้างครับ
อืม
เป็นอัยการที่เคารพนับถืออาจารย์อยู่
ครับผม
ครับ
นี่นะฮะด้านหลัง คือทั้งพวงเนี้ย
ครับ
หลวงพ่อทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
เหรียญเงินทั้งหมด
พ่อหลายทั้งหมดเลยนะอ่ะนี่ครับ
ครับอันนี้เป็นเหรียญเจริญพรที่รุ่นที่พี่ไก่สร้างครับเนื้อเงินครับ
ครับผม อืม นะฮะ ถัดมาครับ นะฮะ
อันนี้ก็รุ่นสองที่พี่ไก่ชุดพี่ฝางสร้างครับ
ครับผมที่สร้างต่อมาจากรุ่นหัวใจ
หลังเรียบ ใช่ครับรุ่นสองหลังเรียบครับ
ถูกไหมฮะ ครับผม แน่นอนนะครับก็มีรอยจาน
มียันครับ
คือปัจจุบันนี้เอ่อวัตถุมงคลหรือว่าเหรียญของ หลวงพ่อเนี่ยยังไม่ค่อยมีของเลียนแบบเท่าไหร่นะฮะ
ครับยังครับ
ครับ
อันนี้เป็นรุ่นตาตั้งรับตำแหน่งเจ้าอาวาสครับ
ครับผม
ปีห้าสี่ครับ
ฉลองพัดยศนั่นเองนะฮะ
ครับผมใช่ครับ
อ่าต่อไปเป็นรูปหล่อนะฮะ
อันนี้หล่อปั๊มครับ
ครับผม
หล่อปั๊มเป็นเนื้อเงินมีเก้ามีเก้าเหรียญมีเก้าองค์ครับ
ครับมีเก้าองค์นะฮะ
ด้านหลังอุดด้วย เนื้อผงวัดเกศโยครับผม
ด้านใต้เนี่ยนะฮะด้านใต้เนี่ยนะฮะครับผม
ครับ
ถือได้ว่าเป็นรอยองค์ปั๊มรุ่นหนึ่งเลยไหมฮะเนี่ย
ครับรุ่นนี้ผมประมูลมาหมื่นสี่
เนี่ยนะฮะอืมครับผมเก้าองค์เท่านั้นเองนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับอ่ะต่อไปครับเนี่ยฮะมาทางด้านนี้บ้าง นี่ฮะ
รุ่นนี้เป็นรุ่นยกโบสถ์ครับ
ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวจะมีรุ่นฉลองโบสถ์อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นเสมา
เนี่ยสังเกตดูมีรอยจานทุกองค์
เนื้อเงินครับ ครับ
ทุกรุ่นนะครับอ่ะต่อไปครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษครับรุ่นตำรวจสร้างครับ
ครับผม
ครับ ที่เคารพนับถืออาจารย์มาสร้างถวาย
ครับก็มีลูกศิษย์เป็นนายตำรวจเป็นทหารมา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 เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเยอะพอสมควรเลยนะเนี่ย
ครับ อันนี้ฉลุครับตาตั้งฉลองพระเจ้าครับ
ครับ
ฉลองเจ้าได้รับตำแหน่งเจ้าวาด
สวยงามนะฮะ ต่อไปครับ
อันนี้เป็นรูป รูปหล่อโบราณอันนี้
ครับ
พี่ฝางพระประแดงกับพี่ไก่รุ่นนี้สร้างครับ
สวยมากเลยนะเนี่ยรุ่นนี้นะครับผม
ครับ
โอ้โห
อันนี้รุ่นน้ำท่วมครับรุ่นนั้นสร้างตอนกำลังน้ำท่วมหนักพอดี
ครับสวยจริงนะฮะ ครับรายละเอียดต่างๆนะ โอ้โห จีวรหน้าตาท่าน สังคติ ฐาน
ครับ
โอ้โห ครับ
หล่อโบราณครับ
ครับ ต่อไปนะฮะ นี่ครับ
นี่เป็นรุ่นห่วงเชื่อมครับ
ครับ
ครับลูกศิษย์ที่เคารพนับถืออาจารย์ก็มาสร้างและถวาย
อืม
ครับ มีลงยามีหลายเนื้อครับรุ่นนี้หลายเนื้อครับ
ต่อไปครับ
กิ่งยกโบสถ์ครับอันนี้รุ่นกิ่งยกโบสถ์
ครับ
ลูกศิษย์สร้างถวายเหมือนกันครับ เป็นกิ่ง
ต่อไปครับ
ครับ อันนี้เป็นเหรียญเมตตาครับเป็นเหรียญ
ครับ
พระเอกปากน้ำสร้างถวายสร้างถวายครับ สร้างแจกครับ
ด้านหลังส่วนใหญ่วัตถุมงคลท่านหรือว่าเหรียญเนี่ยด้านหลังจะเป็นหลังเรียบซะเยอะเหมือนกันนะฮะ
ครับส่วนมากจะเน้น
ครับ เน้นจาน
ลงจานครับผมใช่ครับ
ลงจานนะฮะ ครับ ต่อไปครับ
อันนี้เป็นรุ่นกวางบินครับ
ปิดตาเนี่ยนะฮะ
ปิดตาครับเขาเรียก
คืออะไรฮะกวางบิน
เขาเรียกรุ่นกวางบินครับคือเขาจะ
อ๋อ ครับผม ต่อไปนะฮะ องค์สุดท้ายนะครับนี่ฮะ
ครับ อันนี้ข้าวหลามตัดครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดเนื้อเงิน
ครับ
ศิษย์สร้างถวายเหมือนกันครับ
ครับ ส่วนใหญ่วัตถุมงคลท่านก็เป็นลูกศิษย์ที่ศรัทธานะฮะสร้างมาถวายนะฮะ
สร้างถวายครับผม
แล้วให้หลวงพ่อจารย์ให้หลวงพ่อปลุกเสกนะครับ อ่ะ คราวนี้มาที่ ปลัดขิกของหลวงพ่อกันบ้างนะฮะซึ่งหลวงพ่อก็มีชื่อเสียงนะฮะ
ครับ
ทางด้านการจารปลัดขิกอยู่บ้างนะฮะ แต่ว่าปลัดขิกที่ดูวันนี้นะฮะคุณผู้ชม ผมว่าน่าจะเป็นองค์ครูใหญ่มากนะฮะโดยเริ่มที่อ่ะองค์นี้ก่อนนะฮะ
ครับผมใหญ่ครับ
ไล่ไล่ไปตามขนาดนะฮะ องค์นี้เล็กสุดนี่
ครับ
อันนี้ได้มายังไงฮะ
เป็น อันนี้ผมได้ไม้ แก่นมะขามมาห้าร้อยต้นห้าร้อยปีครับอายุต้นไม้
ครับผม ห้าร้อยปี
ครับ
ครับผม
แล้วก็ไปให้ช่างเขาแกะมา
ครับผม
แล้วมาให้อาจารย์ลง
อืม
อักขระให้ครับ
ครับ นี่อาจารย์ก็ลงให้ โอ้โห เต็มดอกเลยนะฮะ นะครับ นี่
ต่อโค้ดด้วยครับครับ
ต่อโค้ดด้วยนะฮะ ไม้
แก่นมะขามครับ
แก่นมะขามนะฮะ
ต้นอายุยืนห้าร้อยปี
ซึ่งคือไม้มะขามไหม
ใช่ครับแต่เราเอาแก่นตรงกลางครับ
ครับผมแก่นข้างใน ซึ่งเป็นมะขามอายุห้าร้อยปีโอ้โห
ครับไม่ต่ำครับไม่ต่ำไม่ต่ำ
นะฮะ ครับผม ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยปี ครับ ต่อไปฮะ เนี่ย
นี่ไม้พยุงไม้พยุงแดงครับ
ครับผมอืม
ครับพอดีลูกศิษย์เขา นำไม้มาถวายให้อาจารย์
ครับ
แล้วผมก็แกะมาได้สองตัวถวายอาจารย์ไปตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วผมก็เอามาตัวหนึ่งครับ
ก็ต่อโค้ดด้วยนะฮะ
ครับ ลายอักขระไม่ค่อย
ครับ
ใช้แรงเยอะครับอาจารย์
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอักขระของอาจารย์เนี่ยผมว่าไม่ซ้ำกันเลยนะแต่ละตัวเนี่ยถูกไหมฮะ
อ่า
คือดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า อาจารย์จะลงแล้วแต่ความเหมาะสมถูกไหมฮะคือดูแล้วจะไม่ซ้ำกันนะครับนี่
ครับ
อันนี้เป็นไม้อะไรฮะ
แก่นมะขามเหมือนกันครับครับ
แกนมะขามเหมือนกันนะครับ ครับแล้วปกติพี่หมูบูชาไงฮะ
ผมจะไว้ที่หิ้งครับ
อ๋อไปที่หิ้งนะครับผมบูชาไว้ที่บ้านนะฮะ
ครับ
ต่อไปนะครับนี่คือตะกรุดที่เป็นองค์ใหญ่ที่สุดนะฮะนี่ ก็เป็นไม้แก่นมะขามเหมือนกัน
แก่นมะขามเหมือนกันครับ ชุดเดียวกัน
ครับ ฝากถึงคุณผู้ชมนะครับที่ศรัทธานะฮะหลวงพ่ออยากจะมาอยากจะมากราบมาทำบุญกับหลวงพ่อเนี่ยนะครับส่วนใหญ่หลวงพ่ออยู่วัดทุกวันไหมครับ
ครับ อยู่ทุกวันครับแต่เสาร์อาทิตย์นี้จะจะติดกิจนิมนต์ครับถ้าวันธรรมดาจะอยู่ครับ
ครับ อ๋อครับผม ถ้ามาวันธรรมดาเนี่ยคือมีโอกาสเจอหลวงพ่อสูงหน่อย
ครับผม
นะครับแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี่คือหลวงพ่อจะออกไปรับกิจนิมนต์นะฮะ
แน่ๆครับผม
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ก็มาแล้วก็มาพบเจอกับหลวงพ่อได้ที่กุฏิหลวงพ่อนะกุฏิหลังเล็กนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าคือหลวงพ่อท่านก็อยู่แบบง่ายๆนะฮะสมถะ
ได้เลยครับครับ ครับ ครับ
นะครับผมแล้วก็มาทำบุญ
ครับ
ถวายสังฆทานวันเกิดหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะก็มาพบเจอพี่หมูได้ด้วย
ได้เลยครับครับ อยู่ครับอยู่ครับ
นะครับพี่หมูก็คือนอกจากดูแลหลวงพ่อแล้วมีดูแลในส่วนของอะไรบ้างฮะในในส่วนเกี่ยวกับทางวัด
อ๋อเปล่าครับมีเจ้าหน้าที่ดูครับ
ครับผมอ๋อนะฮะก็หลักๆก็คือดูแลหลวงพ่อเป็นส่วนใหญ่นะครับแหมวันนี้นะฮะขอบคุณพี่หมูมากๆนะครับที่มาแนะนำนะครับเรื่องราวนะครับวัตถุมงคลที่เรียกได้ว่าเกิดจากความศรัทธา
ครับ ครับได้ ครับ
แล้วก็สะสมมาเป็นเวลานานเลยนะจนกระทั่งทุกวันนี้ก็มารับใช้หลวงพ่อด้วยแล้วก็มาใกล้ชิดด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับพี่หมูครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจะหมดเวลานะฮะฝากอีกหนึ่งข่าวสำคัญนะครับนั่นก็คือ ภาพถ่ายนะครับพระพิฆเนศนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่ศาลหลักเมืองพระประแดงนะครับซึ่ง หากคุณผู้ชมได้ติดตามรายการของเรานะครับเทปแรกที่เรามาถ่ายที่วัดคันลัดแห่งนี้นะครับหลวงพ่อเนี่ยได้เมตตานะครับจารให้ด้วยลายมือของหลวงพ่อเลยนะครับทั้งหมด สิบเก้า ใบด้วยกันนะครับกติกานะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเขียนจดหมายมาในรายการของเรานะครับบอกเล่าถึงความศรัทธานะครับที่มีต่อหลวงพ่อหลายนะครับวัดคันลัดหลังจากนั้นนะครับทางรายการของเราจะคัดเลือกจดหมายที่เขียนได้ถูกใจทีมงานนะครับสิบเก้าฉบับด้วยกันแต่ถ้าหากว่ามีมีจดหมายที่มีความประทับใจมากกว่าสิบเก้าฉบับเราก็จะเอามานะครับและมาจับหาผู้โชคดีนะฮะสิบเก้าคนด้วยกันที่จะได้รับภาพพระพิฆเนศนะครับพร้อมยันนะครับที่หลวงพ่อได้เมตตาจารย์ให้นะครับส่งไปให้คุณผู้ชมถึงที่บ้านเลยทีเดียวครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการพระเครื่องเมืองสยามนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากติดต่อรายการของเราติดต่อรายการของเราได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับช่องทางที่หนึ่ง Facebook Fanpage Miracle Channel ที วี ช่องทางที่สอง miracle underscore ch at hotmail dot com คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์และเขียนจดหมายมาได้ตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการเข้าร่วมกิจกรรมงานบุญต่างๆ คลิกไปดูไปอัปเดตกันได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท miraclechannel tvthailand ดอท คอม ก่อนจากกันในวันนี้นะครับขอให้บารมีและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อหลายวัดคันลัดนะครับได้โปรดดลบันดาลให้คุณผู้ชมทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนนะครับวันนี้ผมและคุณหมูวัดคันลัดลาไปก่อนสวัสดีครับ